สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อนี้เขาก็มา ให้หน้าอีกแล้วนะครับมาหน้า นี่ครับเพิ่นก็ไถเสร็จแล้ว ไถหน้าเสร็จแล้ว นี่แหละครับ อันนี้ก็ยังสูบน้ำอยู่ครับ สูบน้ำ นี่ครับ ยังสูบน้ำอยู่ ก็ ให้น้ำมันน้ำฝนฝนมากกับบ่ บ่แห้งครับครับนี่ แห้งเบิดแล้วครับ แห้งเบิดแล้ว นี่แหละครับ เอากับ ทึ่งมาตัดหญ้าพร้อมแล้วครับตัดหญ้าให้คันแท่หน้ามันแปลนครับ นี่ตัดได้ยักหน่อยแล้ว ตัดให้มันแปลนแล้ว นี่แหละครับ เดี๋ยวสิพายางเบิ่งครับ ว่ามันเป็นจังไรแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นกล้าครับ ที่เขา ปลูกไว้มือนั่นครับใหญ่ส่ำใดแล้วครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ครับผม ครับผม นายสร้างเพิ่นก็กำลัง ซ่อมเครื่องตัดหญ้าอยู่ครับ ซ่อมเครื่องตัดหญ้าอยู่ เสียงรถอีแต๊กอาจสิดังเนี่ย ครับผม เพิ่นก็กำลังตัดหญ้าตามคันแท้ครับให้มันแปลนๆย่ามห่อเอาก้าเอาหยังมา ยางน้ำคันแท้หน้านะครับให้มันยางง่ายๆครับ นี่แหละครับก็ตัดให้มันแปลนเบิดแหละครับเอากับยาง ยางเบิ้งแหละครับ ว่าตรงนี้มันบ่แปลนนะครับ ตรงนี้มันบ่แปลนเขาก็ยินตัดครับ <coughs> อันนี้ก็สาครับเฮ็ดไว้เก็บน้ำครับ เก็บน้ำไว้ ยามน้ำบ่มีก็ได้สูบน้ำมาครับ เขียวดีเนาะครับพี่น้องเนาะบรรยากาศนี่เขียวดีครับเขียวไปเบิดเลยครับ เบิ่งเราสบายตาดี คุณนะ เดี๋ยวหา น้องเพื่อนนั่น ตัดหญ้าแล้วเนี่ยครับ เขาก็จะ ขึ้นไปพุ่นแล้วครับขึ้นไปเถียงพุ่นพุ่นแล้วครับ เถียงเห็นแต่หลังคาอยู่พุ่นแล้วครับ ไปหากินข้าวพักเที่ยงครับ นี่แหละครับเราก็ตัดเสร็จแล้วครับ อันนี้ที่ตัดเสร็จนี่เขาก็จะพักขึ้นไปกินข้าวเที่ยงก่อนนะครับนี่ทั้งไตก็เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับมันจะแห้งจังสิละครับ เขาถึงได้สูบน้ำใส่อีกครับเมื่อนี้แห้งเบิดครับ นี่ครับมันแห้งเบิดแล้ว ขนาดต้นกามันจะตายก่อนนะครับเนาะ คุณอาบกม่วงกระดกดก ประตูก็กำลังนั่งเบิ่งน้ำอยู่ครับเข้าสูบน้ำขึ้นมาใส่นะครับ นี่ครับ สูบน้ำขึ้นมาใส่ ครับผม มันแห้งคักครับ ฝนก็บ่ค่อยแห้งปานใดอยู่เลาะนี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งแนวกินครับเฮาได้ยังกินเที่ยงครับผมพี่น้อง มาครับกินข้าวกันครับ ได้นี่แหละครับ ตำบักหุ่งกับต้มไก่ครับ ครับผม มาได้ครับ สดน้ำก่อน
สูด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  สูด
สุดยอดครับ
ผู้ใดแหละเป็นคนเฮ็ดผู้แรก เรื่องนี้
ครับตำบักหุ่งครับ เดี๋ยว เฮากินข้าวกันครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แหน่เด้อครับ ฟ้าวกินข้าวกันครับสิไปเฮ็ดเวียกต่อครับ ครับผม ไปแล้วครับ